Toyota AE นะครับ 101 สีเทานะครับ เครื่องจบๆนะครับ สีสมบูรณ์มากเลยนะครับ สีสวยๆเลยนะฮะ 80-90% ได้เลยนะครับ แทบไม่มีที่ตินะครับ แม็กยางก็ยังสมบูรณ์อยู่นะฮะ ท้ายสวยๆเลยนะครับ ภายในสะอาดนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง 4A นะฮะ เบาะไม่ขาดนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ท่านใดหารุ่นนี้อยู่นะครับ คันนี้สวยๆนะครับ สะอาดสะอาดสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เก็บช่วงล่างให้จบหมดแล้วนะฮะ รถอยู่พระราม 2นะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ รถสีเต็มนะครับ ท่านใดหารถเดิมสีเต็มอย่างนี้นะฮะ รีบจับจองกันเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับ แผงประตูไม่มีหักนะฮะ กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ แอร์เย็นนะครับ เอกสารเล่มทุกอย่างพร้อมโอนนะครับ ดูรถลองขับได้นะครับ อยู่พระราม 2นะครับ ไม่มีหักไม่มีแตกนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ สอบถามได้นะครับ 083-8780253 นะครับ 081 ก็ได้นะครับ อีกเบอร์หนึ่งผมลงเบอร์ไว้ข้างล่างแล้วกัน ภาษี 64 นะครับคันนี้ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ กดติดตามช่องของเราไปด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีรถเข้าใหม่สวยๆก็จะไม่พลาดนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณครับ รถดีต้องบอกต่อนะครับ สวัสดีครับ